สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดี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 ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับเป็นบรรยากาศที่ Princeton sedan, น่ารักครับคือจริงๆผมกับกับโบมันคือตั้งตั้งใจไว้ว่าคืออยากจะจัดงานแบบเป็นบรรยากาศาในสวนแล้วกออ็อยากแบบว่าใช้เวลากับทุกคนอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยแบบว่ามีมีจำนวนคนที่แบบไม่ไม่ได้เยอะมากอะไรเงี้ยแต่จริงๆก็อยากขอโทษด้วยถนะ้าเกิดว่าแบบไม่ไม่ได้เชิญใครหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามีความวุ่นวายเล็กน้อยแล้วก็คืออยากให้เราได้ใช้เวลากับทุกคนแบบจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยกลายเป็นบรรยากาศแบบนั้นออกมาตีกาย ตีมตีมเอ้ยเดี๋ยวผมขออนุญาตพูดไปก่อนเลยนะฮะคือนี่เป็นครั้งแรกที่ทุกคนอาจจะได้ยินโพมสัมภาษณ์นะครับถ้าเกิดว่ามีมีอะไรแบบว่าก็ลองลองดูฮะก็สาวดีทารู้สึกก็โล่งดีค่ะเหมือนก็แบบก็ไม่ถือว่าเราก็แบบเออไม่ มันเหมือนมันก็เป็นงานแต่งถังแล้วเราก็แบบเคินกับทุกคนน่ะแล้วพอมันผ่านไปด้วยดีก็เลยรู้สึกว่าโอเคโล่งแล้วทุกคนแฮปปี้ก็เราก็แฮปปี้มันที่ผ่แบบานมาคือเตรียมงานกันใช้เวลาเตรียมกันเยอะหรือตรงนีใจมันเยอะอะไอืมใช้เวลาคุยกันมานานค่ะแต่ว่าใช้เวลาเตรียมจริงๆก็ไม่ไม่หนานไม่หนา,นานเพราะว่าดีเทลมันหมายถึงว่าเราไม่ ไม่ได้เยอะเรื่องพิธีแล้วก็แบบด้วยจํานวนด้วยด้วยการจัดงานอะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยแบบว่าเออเป็นแบบสบายสบายใช่ความชอบคป็นตัวคนชอบพราะว่าผู้หญิงจะมีความรับผิดชอบเป็นตัวเองว่าการาแต่งงานของเราจะเป็นยังไงอันนี้คือตามความความฝันไปเลยไลยไม่ไม่ไม่ได้ฝันเลยค่ะหมายถึงว่าไม่ได้ฝันหมายถึงว่าจบ ได้ได้ช็อตช็อตได้ฮะช็อตได้ไม่เหมือนว่าคือไม่ได้ฝันแต่ว่าหมายถึงว่าไม่เคยมีงานในฝันใช่ยก็แค่อยากให้ดูแบบอบอุ่นได้เจอทุกคนได้พูดคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ไม่ไม่ได้แบบว่าอยากได้งานใหญ่โตในโรงแรมอะไรเงี้ยก็เลยเห็นที่นี่แบบตอนแรกแบบไม่ได้ตั้งใจจะเป็นที่นี่แต่พอแบบมาแล้วเราชอบมันรู้สึกอบอุ่นแล้วก็ด้วยบรรยากาศด้วย ต้นไม้อะไรอย e <Okay. S 2> <w> ่างเงี้ยค่ะก็เลยเป็นที่นี่แล้วก็ชอบความมีสีสันของดอกไม้อะไรเงี้ยก็เลยมีสีสันนิดนึงแล้วเจะชอบไหมคะชอบเตกแต่งอะไรจีบเขาชอบอะไรผมชอบชอบหมดคเลยชอบอะไรที่สุดคะชอบอะไรที่สุดต้องชอบข้อที่สุดจีบแล้วงานเงินเราไม่สนใจหรอกครับหมายถึงว่าการจัดงานเป็นไงอะไรไม่เป็นไรหรอกครับหมายถึงว่า ครับชุดสวยชุดสวยเจ้าสาวไปแล้วเราก็ช่วงหวานเจี๊ยบตื่นเต้นตอนเนี้ยค่ะตื่นเต้นสัมผัสก็ก็ไม่รู้อ่ะก็มันก็แปลกแปลกๆโดยการที่ใช้คำหนุนหน้าแบบเหมือนแบบเออสามีภรรยาอะไรอย่างเงี้ยก็ยังไม่ชิน แต่ก็เรียกได้ค่ะซ้อมหน่อยสิลองเรียกอก็เรียกหมายถึงว่าปกติเรียยเรียกพ่อกับแม่ค่ะเพราะว่ามีน้องหมาก็เลยแบบเหมือนแทนตัวเองแบบเป็นแม่เป็นพ่ออะไรอย่างเงี้ยก็เลยเรียกแทนกันไปเลยแล้วก็ชินไปแล้วยังไม่ช้านานอีกตอนไปงานไปดิการตอนเช้ามีแค่ส่วมแหวนครับพอสวมแหวนเสร็จแล้วก็ไหว้ผู้ใหญ่เงย แล้วมันก็คือถ่ายรูปเด่นคุยเล่นอะไรอย่างเงี้ยมีแค่นั้นเลยเห็นมีต้อนกลับโงกราบแล้วก็แบบโอ้ใช่ครับมาถึงตอนแรกผู้ชายก็ต้องไหว้ต่อตอนแรกเหมือนกับว่าผู้ชายจะไหว้ให้หนูแต่ก็ไม่มีเออเลิกถือว่าตอนนี้ไหมพอย้อนไปในผู้ชายผู้เขากำลังสุดท้ายจะทำความสุข ผมยันหมีแล้วก็ยันจักรวาใช่เพราะว่าแบบก็มันเขิน่ะแบบเหมือนเราบอกเขาว่าไม่ต้องคูกเขาอะไรเงี้ยไม่ต้องคุกเขาหยุดหยุดหยุดอะไรอย่างเงี้ยคือคือเขาแจ้งให้ผมสั้นตั้งแต่แรกเลยว่าถ้าเกิดขอแต่งงานอยากุก่เขานะอย่าอย่าผมอย่าทําบอกว่าแบบว่าคือแบบว่าคือคือไม่ใช่าไม่ชอบเลยแต่ว่าคือเขาเขินมากแบบแบบว่าอยากอยากทำแบบนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็เลยตอนนั้นเราก็เลยแบบเออมันก็ มันจะมีสักซีนหนึ่งอะไรเงี้ยแบบลักษณะแบบนั้นก็เลยแบบพวกเขาขอเขาแต่งงานแต่ว่าพอขอใร้พวกเขาก็เดินหนีจริงๆแาก็พูดแบบอย่าอย่าไม่เอาไม่เอารบบุกเดี๋ยวนี้ลุกเดี๋ยวนี้อะไรอย่างเี้เลาเถิดแล้วเราก็แบบว่าวเาะมันก็ไม่ได้แบบคาดหวังแล้วก็ไม่คิดว่าวันนั้นด้วยรเลยก็เลยแบบเออย่าทาอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยมันจะ้ัอะไรมีเซนไหมไม่มีเซนค่ะเพราะว่ามันเลยหลายวันแล้ว มันหมายถึงว่าเลยวันสําคัญที่เราคิดมาหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่คิดว่าจะเป็นแบบตรงนั้นคิดว่าถ้าเกิดมันมีวันหนึ่งที่เขาจะขออาจจะเป็นที่บ้านซึ่งพอมันเกิดขึ้นเราเองเนาะเขาสุภายได้แบบว่าเราไม่รูออม้มาก่อนก็เออมันก็ดีใจไกยอย่อีกอันหนึ่งก็แบบรู้สึกว่าแบบเออสักทีอะไรอย่างเงี้ยใช่ <S <S การเล่นการ์ด่างเสิบปีที่แล้วไหนค่การเจอครั้งแรกอยากได้ยินจากโงมบ้างว่าเป็นยังไงโง่เป็นตอนนั้นเป็นยังไงเขาก็จี๋โง่ตื้นเป็นยังไงตื้นยังไงครั้งแรกตอนเริ่มแรกก็เหมือนทํางานด้วยกันค่ะทำงานด้วยกันก็เจอกันแต่ว่าตอนแรกเออเจอครั้งแรกกับไม่ค่อยได้คุย กันมาเท่าไหร่ก็หน like, ูทำงานแบบเรื enfin, ่องหลักโฆษณาอะไรเงี้ยเขาก็เหมือนลูกสาวไงเขาก็เป็นลูกสาวเพราะว่าเราก็ในยุคนั้นก็จะมีข่าวว่านางเป็นหรือเปล่าอะเ้วราก็จะโน้เป็นลูกสาวมาตลอดจนอีกครั้งหนึ่งเจอแล้วก็เพื่อนเพื่อนเพื่อนกระจกว่าไม่ใช่ละอะไรเงี้ยไม่ใช่ลูกสาวแน่นอนอะไรเงี้ยหลังจากนั้นก็เอพ่เอ็มเขาที่เอ็มเขาทีเอ็มมา ก็ที่เอ็มมาซื้อเลยจำประโยชน์ไหมจำประโยชน์เลยมั้งเตอร์เหมือนแต่ว่าน่าจะเป็นสวัสดีครับนี่แหละเออสวัสดีทำอะไรอยู่ขอไล่อย่างเงี้ยขอไล่เขาก็ต้องไปตรงมาเลยิใช่ตอนนั้นก็ไม่แน่ใจเพราะว่าเขาก็ดังมากเขาหาเรื่องคุยเรื่อะไรก่อนตอนนั้นนี่ก็ถาาจำไม่ได้ละค่ะมันแบบเออจำไม่ได้ว่าเรื่องอะไรแต่ว่าเป็นเรื่องประจำวันปกติอะไรนี่ค่ะใช่ซึ่งๆเรารู้สึกได้เลยว่าเขาจีบเขา เหมือนต้ออะไรอย่างเงี้ยอะยุ่งเรื่อยเรื่อยเขาเขาเตาะเก่งไหมฮะแถวพาวอ้โแถวพาวแบบแบบมีคลิปลุกอะแบบแถวพาวแบบว่ามีทรงมีทรงติดทรงแถวพาวจะติดทรงหมดละหมดละแล้าก็ทักหลคนหรือเปล่า คือ <Okay. S 1> คือวันนี้สภหษณ์ผมกำลังคิดอยู่ผมจะเล่าเรื่องอะไรดียวเน,นี่ยเพราะว่า <c oughs> ถ้าเกิดแบบเล่าแบบความจริงหมดเลยอะไรเงี้ย <c oughs> หมดเลยนะแบบสิปีที่ผ่านมาเนะี่ย <c oughs> ที่สั่งสมมาเนี่ย <c oughs> แต่ว่าคือตอนนั้นน่ผมผมก็เหมือนว่าพอเห็นเขาแล้วเออเขาก็น่ารักดีอะไรเงี้ย <c oughs> แล้วคือผมมาเป็นคนชอบชอบล,ลักษณะบุคลิกประมาณนี้ <c oughs> แล้วก็ชอบเป็นคนที่แบบดูแอคทีฟขยนันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับ <c oughs> ด้วยแบบด้วย,ด,วยด้วยสิ่งที่ชอบก็รู้สึก เอ้ยเขาก็น่ารักก็เลยแบบพยายามพยายามค้นหาว่าเราจะไปคุยกับเขาได้ทั้งนั้นปีนี้คือไม่มีข้อเสียเลยคุยกันนิดเดียวเท่านั้นคือปเดียวกัยรอเดียงเดียวไม่ต้องมีหรอกนักข่าวจริงเอาแก่แม่ชงนี่ก็ตายหมดแล้วพูดได้หรอพูดได้สิที่ผ่านมาเติมเต็มกันยังไงบ้างคะเติม เติมเต็มเติมแต่เต็มบ้างไม่เต็มบ้างเลยม่ต้องมีหรอกนักข่าวจริงเอาแค่แม่ชงนี่ก็ตายหมดแล้วกู้ได้หรอกู้ได้สิบชีที่ผ่านมาเติมเต็มกันยังไงบ้างเติมเติมเต็มเติมแต่เต็มบ้างไม่เต็มบ้างอย่างติดตัรมาปูเจออะไรมาเยอะเหมือนกันสู้กันมา พี่ขอพี่ก็ถามเพื่นรักคุณเหมือนในการของฝากรักนี้ให้มันยู่มาในวันนี้ได้เพราะว่าในบางช่วงเราเรลุกให้เขามัยังไม่ได้เลยก็แรกแรกก็อาจจะไม่ชินอะไรเงี้ยหลังๆมามันก็เหมือนแบบพอมันชินแล้วมันก็เออช่างมันเถอะอะไก็ก็ละในสิ่งที่แบบเอ่อไม่ไม่จะลงใจอะไรประมาณเนี้ค่ะที่ตอนนั้นตอนนั้นเราเราเสียใจมันพอเสียใจมากเลยค่ะเสียเสียใจแบบ คือเสียใจแต่ว่าเออเขาก็จะแบบไม่มันก็คือเคยเสียใจจนแบบว่าเอออยากเลิกอยากเลิกแล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากคดูไม่อยากอะไรแล้วเขาก็จะแบบไม่ยอมเลิอกเราแนเขาไม่าดเขาเา้อยังไงมเาเดี๋ยวดราม่าเดี๋ยวเจริงไม่อม่คือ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 มันมีอยู่ช่วงช่วงหนึ่งครับที่แบบว่าพอเขาพอเขาเจอข่าวที่แบบว่าลบมากๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือเขาก็ คือเขาไม่ได้อยู่ในแบบโครงการบันเทิงแล้วการดิวด้วยกับกับคอมเมนต์ต่างๆหรือว่าแบบกระแสที่มันเข้ามาคือมันค่อนข้างหนักคือมันไม่ใช่ตัวเขาเองแบบคนรอบข้างเขาครอบครัวหรือว่าอะไรก็ตามอะไรอย่างเงี้ยผมว่าคือมันมันเป็นช่วงที่แบบหนักมากๆมากๆเลยสำหรับเขาอะไรอย่างเงี้ยที่ที่เขาเคยเล่าคือแบบแบบนอนร้องผมร้องไห้แบบหลายแบบหลายวันมากๆอะไรอย่างเงี้ยจนแบบจนเราคุยกันว่าเฮ้ยหรือว่าเราแบบจะเลิกกันบคือเขาบอกว่าเราจะเลิกกันดีหรือเราจะแบบจบความสัมพันธ์นี้ดีเพราะว่าคือเขารู้สึกว่า คือเขาเข้าใจนะครับเหมถึนว่าเขาเข้าใจในในหน้าที่การงานแล้วก็กระแสที่เกิดขึ้นแต่เขารู้สึกว่าโอเคแต่ในเมื่อเข้าใจแต่บางทีเขาก็รู้สึกว่ามันก็อาจจะหนักเกินไปแต่ว่าตอนนั้นผมก็บอกเขาบอกว่าโอ้อะไรนะเขาก็บอกว่าแบบเออที่เรามีปัญหาเนี่ยเป็นเพราะคนอื่นอะไรเงี้ยเราเราจะไม่เลิกกันเพราะคนอื่นถ้าเราเลิกกันเราก็ต้องเลิกกันแบบที่เราไม่รักกัน ทำให้คนไม่ปล่อยดีเจเลยใช่ไหมคะก็ปล่อยต้องไม่ปล่อยมันคิดมาได้ทีนึงก็อยากจะปล่อยอะไรอย่างเงี้ยมันบอกมาทีนึงเออจับต่อก็ได้ก็ขาดตื่นเนี่ยเคคยุกผมนึกบอกไงฮะจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเอ่อชาวเน็ตเห็นอาจจะชื่นชอบเพราะว่าเป็นคนคือเป็นคนช็อตที่สุดในโลกแล้วก็เป็นคนที่โบ๊ะตลอดเวลาหนูคีบอยู่หนูคิบอยู่ เขาก็ราคาญคิ่งเป็นสิ่งที่เราสิ่งที่เรารู้สึกว่าประทับใจเจนที่สุดเลยก็อะไรประทับใจก็ถ้าหลักๆเลยเขาอาจจะคือเขาเป็นคนใจเย็นมากพอมันใจเย็นแล้วมันก็เลยทําให้เอเรื่องต่างๆมันเบาลงจากตัวเขาเหมือนแบบเออแก้ปัญหา แล้วก็ทิ้งบ้างน,นะปัญหาไม่ได้แก้ตลอดแต่ว่ากา็พยายามที่จะรู้ว่า,ามันมันแก้ไม่ได้เขาก็พยายามที่จะแก้ให้เราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขาก็ไม่เคยเขาเป็นคนมองโลกในแงด่ดีมากๆในแง่บวกมากๆไม่เคยคิดไม่เคยคิดลบก,กับใครเลยแล้วเวลาที่เรารู้สึกไม่ดีอะมันเวลาที่เขาคุยกับเราเนี่ยมันสบายใจมันรู้สึกว่าเออเขา ใส่ใจเราทุกอย่างแบบทุกอย่างเลยอะไรเงี้ยเขาดีมาตอดเลยค่ะเหมือนจริงๆแล้วอ่ะเจมเป็นคนเริ่มแบบจากจากจากสู์ไปร้อยก่อนแล้วจากร้อยมาเป็นลบติดลบเลยแล้วพอติดลบปุ๊บเขาก็คือเพิ่มมาตลอดโดยที่มันคะแนนเขาไม่ลงเลยอเงี้ยก็่าข่าวเยอยก็ต้องพูดแบบนี้ถ้าไม่ใช่ก็จะเป็นอีกแบบนี้แหละ เอเขาบอกเขาพลาดเพราะตลอดตอนนั้นเวลาแขถามข่เขาบอกว่าผมพลาดครับผมพลาดครับเราก็ได้ยินมาตลอดคืออันแต่ว่าอันแต่ว่าอันนูดพูดจริงพูดจริงมันนี้ว่าพูดพูดจริงแต่ว่าแบบมันค่อนข้างแบบติดตลกอะไรเงี้ยคือคือคือผมว่าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อะไรเงี้ยคือด้วยระยะเวลามันมันก็มีประมาณหนึ่งแต่ผมผมว่ามันเหมือนทุกคู่อะครับคือ คบกันไปทะเลาะกันไปแบบจะเลิกก็คบกันไปใหม่อะไรอย่างนี้แต่ว่าคือเอ่อโอเคถ้าเกิดเราไม่พูดถึงความรักความสัมพันธ์ผมรู้สึกว่าคือเขาเนี่ยเป็นคนที่เป็นคนที่อยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงแบบแบบโลกงความเป็นจริงแล้วก็เขาเป็นคนไม่ได้หวานนะแล้วก็เป็นคนช็อตแบบนี้แหละเหมือนที่แบบที่ทุกคนเห็นและวันนี้อะไรอย่างี้แล้วผมว่าปฏิกิริยาแบบแบบนี้ยผมว่ามันก็คือมันก็ทําให้เราแบบเออมีแรงผลักดันในการที่แบบทำนู่นทำนี่ต่อไปแบบอยาก อยากอยากทาทุกอย่างแบบให้มันดีขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่าผมก็รู้นะว่าสิ่งที่เขาพูดคือเขาเขาเขา,เขามีเจตนาดีตลอดแต่เขาแค่เป็นคนชอบช็อตก็เลยรู้สึกว่าเออก็เขาก็เหมือนกับเป็นเป็น,เป,นเป็นสีสันที่ที่ที่มาเติมให้เราแบบแบบเต็มได้จากคนที่แบบดูเออคิดเยอะนูน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยผมว่าเขามาเติมเสริมว่ามันก็มันก็ดูกลมกล่อมดีในในในชีวิตของผมแล้วก็ชีวิตคู่ของเรา การดูแลเอาใจใส่เขาเป็นยังก้วเขาเป็นแม่บ้านแม่เรือนเขเก่งจรเป็นบ้านเป็นการของเขาจริงเลยเขาเก่งครับข้อคือเขาคือเขาทำได้หมดครับอาหารขนมเออ่แบบผมไปต่างประเทศเขาจัดของให้หมดอะไรยเงี้ยครับแบบผมไม่ต้องยุ oui> <m uk> <m uk ่งแบบผมไปเซอร์ไพรส์หน้างานเอาว่าในในกระเป๋ามีอะไรอยู่ในนั้นหรือว่าอะไรอยู่ในนั้นเซอร์ไพรส์หน้างานก็ดูว่าแล้วก็จะรีดมาว่าโอเควันนี้ใส่อันนั้นอันนี้อันนู้นอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็จะคอยคอยดูแลให้แบบได้ได้ทุกอย่าง พราะว่าเขาเขาคือเขาเป็นคนละเอียดละอ่อนไม่เขาเขาจัดสภาพไม่ดีชอบไหมชอบไหมช็อต้หลังแบบนี้พอแต่งงานแล้วผมก็จะเป็นแม่บ้านเต็มตัวเลยนะคะตัวอย่างสองงานก็ยังอยากทําก็คือจริงๆก็ตอนนี้มันก็ยังทําอยู่แล้วก็รู้สึกว่ามันก็ทําไปได้ทั้งคู่ยังไม่ไม่รู้สึกละบากอะไรเลยมีร้านอาหารนะะค ชื่อน้องมาอยู่หน้านี้ว่า43ค่ะเปิดรูปวันไม่ปิดเลยค่ะหวานเจี๊ยบเป็นรไอมีทั้งกาแฟค่ะมีทั้งอาหารมีขนมมีเค้กแล้วก็ทำเองด้วยนะคะอร่อยไหมคะอร่อยมากครับอร่อยมากแล้วมพิถามต่อเไปแทนที่ใช้ทายาดเป็นยังไงครับแพนมีทายาทแพนมาตลอดค่ะ หมายถึงว่าพูดเรื่องถึงเกี่ยวกับวางแผนชีวิตมาตลอดเลยนะคะแต่ว่าพอมันตอนนี้ก็แบบเออก็อยากเที่ยวอยู่อะไรเงี้ยก็เลยยังไม่แน่ใจว่าอยากมีเร็วแหละแต่ว่าก็ยังไม่มั่นใจว่าเร็วคือเร็วแค่ไหนเพราะว่าเราก็อยากเที่ยวอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบเอาจริงๆคือตั้งแต่พบเจมมาเที่ยวหนอกน,นีหมายถึงว่าไปเที่ยวด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะน้อยนนอยถือว่าน้อยคือเราคุยกันเรื่องมีลูก ก่อนที่จะคุยกันเรื่องการแต่งงานหมายหมายถึงว่าหมายถึงว่าแพนด้วยแบบว่าเราจะมีกันช่วงใบไหนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนั่นคือคือนั่นหมายความว่าอ่นงานแต่งงานมันเลยมันเลยถูกถูกทําตามแบบในเรื่องของการมีลูกแต่ว่าพอพอการแต่งงานมันถูกแบบเลื่อนไปเรื่อยๆเลยจนจะมาถึงวันวันนี้ที่ที่ทุกคนเห็นการมีลูกก็เลยยังยังไม่ได้ตกลงกันว่าแบบจะเมื่อไหร่เพราะว่ามันถูกเลื่อนมาโดยตลอดเน่ย ไม่เหมือนครับครับคนละทางเขาคิดทำเขาคิดแต่เขาไม่ทำอุ้ยเป็นคนวางแผนเก่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่เคยเริ่มช,ชอบมากผมชอบเขามากแต่ว่าเคาทำแบบไม่ค่อยคิดอ<ม>่ะทำงานัทำงานทำงานเป็น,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 นการไฟฟ้าช็อตอย่างเดียว คือแพนมาอยากจะมิ้งแบบปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็เออหรือปีนี้ไหมพอปีนี้ก็อยากจะเที่ยวอีกนี่ไหมอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบยังไม่มีที่แบบชัดเจน <c oughs> แต่ก็อยากมีเขาเรียกว่าไม่ไม่ช้ามาก <c oughs> มมีอยากมีถ้าอยากอยากมีสองค่ะ <c oughs> อยากให้มีที่นี่น้อง <c oughs> มีค่ะเพราะว่าแบบพอดีว่าเป ตรวจร่างกายแบบเออเหมือนพวกค่าฮอร์โมนเราไม่ค่อยปกติแล้วก็ฝากไข่ไปก่อนแล้วีค่ะเป็นพ่อเป็นแม่เรารอฟังรอแม่รอให้เวลาก็ไม่รู้ว่าถ้ามีจริงๆแล้วจะพร้อมแค่ไหนแต่ว่าแต่ว่าเราซ้อมเรียงหมาหลายตัวก็น่าะลัวซ้อมซ้อมไม่มีอะไรเลยค่ะไม่ดีเว้ยไม่ พอดีมะกะลาคุมหาเต็มเต็มอยู่ตอนนี้ครับก็เลยก็เลยขยับตัวยากนิดนึง่งขยันนิดนึงจะมีวางไว้ไม่วางไว้ครับมีวางไว้แต่ว่ายังไม่กำหนดเปลี่ยนชั้นจนิงที่วางไม่ไม่ไม่อยากเป็นนางสาวค่อยวางกันชอบมากครับ ยางเต็มที่ครับก็คือมันก็ทําตอบแบบทําตอบไปยาวๆเลยนะผมว่ามันก็คือผมว่ามันก็เป็นเป็น,ปนพาร์ทหนึ่งที่สําคัญมากๆของของชีวิตครอบครอบครัวแล้วก็จริงๆพอพอ,พอพอเราพอเราทาอะไรแบบเนี้ยมันคือในส่วนตัวผมเองผมรู้สึกว่ามันก้าวข้ามอะไรบางอย่างไปแล้วผมคิดว่าพองานในวงการบันเทิงผมมันอาจจะหลากหลายมิติขึ้นด้วยแล้วผมว่ามันอาจจะแบบมีอะไรที่แบบเออดูสนุกมากกว่าการแบบอยู่เซฟโซนตลอดแบบสิปีอย่างที่ทุกคนเห็นมาอนะไรอย่างเงี้ย ว่าผมว่ามันก็เป็นการการเติบโตที่ดีครับก็ถ้าจ้างก็ไปนะคะเเผมู่่นียก็ชีวิตเราก็ดเนินด้วยเงินน่ะใช่ไหมถ้าเราจะแบบการกุศลก็คิดไปก่อนแต่ถ้าได้เงินก็ไป เรกลเรอง้ลยนนวิ่มมีแหลกแลนี่รเราตกมีควาัดย้ากัให้กันไมครับไม่มีเลยก็าไปขอพอให้เขาอ๋อก็โดยปกติเนาะทั่วไปครับแต่เราม่ีความัดย้ายเลยไม่ไม่ีอ่ามีเลยแต่จะบอกอดีล่ะยังบอกอะไรเขายังบอกอะไรเขายักบอกเจนเจนจะบอกใช่ไหมเอะบอกก่อนแล้วหลังจากนี้คือแม่จะบอกพ่อเหรอใช่ ดูจากคำตอบกับเออนะครับโอเคคือปันงว่าก็อยากจะบอกเขาแหละว่ารักมากๆนะครับแล้วก็อก็พยายามทำทุกอย่างให้มันแบบดีขึ้นแบบ พูดไม่รู้เรื่องเลยเด่นะก็รักๆครับไม่มีไม่ไม่พูดอะไรครัโคลนละลาอย่าบองไรไม่มีเลยอ่ะเหมือนแบบว่าจะแบบว่าเออจะทําตัวให้น่ารักดูดนีก็เขาก็รักเราที่เราเป็นแบบเนี้ยแหมเราก็จะก็าก็เกลียดตัวเองทำไมผมอ่ะไม่ควรนั่งตรงนี้ผมไม่ควรนั่งตรงนี้มีเรื่องนึิงตอนเช้าอย่างเงา ไม่มีค่ะหมายถึงว่าเราคุยกันว่าเอ่อเราไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบก็เราก็คือที่บ้านเราก็ไม่ไม่ได้ขอแล้วเราก็คุยกันว่ามันก็ไม่ได้จําเป็นอะไรเงี้ยเราเอาทั้งหมดหรือว่าที่เขาแบบเก็บอะไรเงี้ยไปไว้สร้างครอบครัวในอนาคตเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราคุยกันถึงเรื่องูกเป็นหลัก ถ้ามีลูกก็ต้องใช้เงินเยอะอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายแล้วเราก็ต้องเอาไปให้ลูกอยู่ดีเพราะฉะนั้นก็เลยไม่ได้คุยกันเรื่องเรื่องนี้เลยไม่มีค่ะคุนที่เรื่องนี้อออันนี้ก็ก็โอเคกคงไม่บ้านขอเวีหนูก็แบบไม่รู้ทั้งทแบบราคาแต่ว่าที่ร้านบอกว่าเขาป่ามาเขาใจสู้ แค่นี้เราก็ก็จบเลยลวเคือพอกชูมาเนี่ยคือน้ำตาไหลเลยนะฮะเสียดายตังเอาเอาแบบเอาแบบเอาความจริงเอาความจริงอเอาคาคือเอางนี้อะความจริงแหละคือเขาอะ ยาวอีกแล้วคือเอาความจริงแล้วคือเขาอ่ะไม่บอกว่าไม่ต้องจัดงานแต่งงานก็ได้สมมุติคือเขาก็เป็นห่วงว่าถ้าเกิดจะกระทบงานนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่เขาขออย่างเดียวถ้าไม่เอาเลยขอแหวนอะไรก็ได้ไม่ต้องจัดงานแต่งงานก็ได้แบบไม,แไไไมแ่แบบไม่จิ้นสอดไม่เอาจินสอดไม่เอาไม่ต้องให้เกียรยิไม่ต้องอะไรเลยขอแหวนเพราะว่าคือเขาชอบแล้วก็พอขอแหวนเสร็จปุ๊บสิ่งที่ผมต้องทำก็คือว่าโอเคก็พาพากันไปดูเลือกที่เขาชอบที่สุด แล้วเขาก็บอกว่าโอเคอันนี้แหละเลือกเองเล oui. <S <S ือกเองเลือกเองเพราะผมเคยมีประสบการณ์แล้วเคยเลือกของขวัญอะไรให้เขาเนี่ยโอ้ไม่ได้เลยเนี <S <S ่ยเดี๋ยวดีตอนบุญปิ้นเขาไปบอกโอ้เนี่ยวาเลนไทน์ให้ของขวัญเขาแล้วชอบมากอะไรอย่างนี้ไม่มีเทสเทสไม่ได้ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้แต่เราแต่เราก็รักเขานั้นก็รักค่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเฮดเดี๋ยวหนูช่วยดูใช่ก็เรื่องเองก็ตกใจอย่างเดียวชอบมากเรื่องอะไรคืองานพอดีกับเราใช่ใช่ก็ก็พอดีค่ะอยู่เล็กไม่ผ่านแล้วไม่มีแล้วไม่มีแล้วอะไรอ่ะมีอันที่ใส่แบบเบดดิ้งแบนด์อ้ยแม่บบว่าอยยังไม่เลยสร็จ ที่เนี้ที่หนูซืให้ค่ะอ๋อเล่นแบบไม่มีค่ะมีแค่ให้แบบของขวัญจะมีนิดหน่อยอะไรเนี้ยแค่วงแรกที่เขาซื้อให้หนูก็ใส่ไม่ได้แล้วผิดใจผิดใจผมเนยตอนนี้ผมอยากเห็นคอมเมนต์รันมากเลยผมอยากรู้จริงๆเลยว่ามันจะเป็นยังไงเนี่ยส่วนปุ๊กก็ติดที่ข้อมือแล้วค่ะไม่ติดแต่ข้อดี คนผู้หญิงน่าะเรียกไมฉาเราบ้างเลยนะไม่เขาต้องแบบอิจฉาเจมที่มีแฟนเป็นหนู่โชแม่ของดีของแมรนนะแล้ก็จะออกกมาสกันนานแล้วนหัวพูิก็เป็นอย่างนี้ เ๋ยวดูแลให้นะคะดูแลให้นะคะเดูแลให้นะคะจมมืออ่ทจของเรากแนไม่กแมาวยรู้ก่หนหลั เออคืออันดับแรกขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ที่มาพี่ๆที่มาหรือว่าทุกคนเลยนะครับที่มาในวันนี้แล้วก็คือดีใจที่ผมว่าผมว่าในในวันนี้ที่เราแบบเห็นคอมเมนต์หรือว่าอะไรต่างๆนานาอะไรอย่างเงี้ยครับที่ทุกคนรักแล้วก็เอ็นดูในคู่เราอ่ะมันจริงๆมันก็สําคัญพอสมควรนะเพราะว่าด้วยสิ่งที่เราเคยผ่านมาแล้วพอวันนี้มันมีกําลังใจหรือว่ามันก็มันก็เป็นนิมิตใหม่ที่ดีแล้วก็มันเป็นเหมือนกับ เอ่อกำลังใจที่ดีมากๆครับในการในการที่เราจะจะใช้ชีวิตคู่ของเราเนี่ยต่อไปเนอยนะคตก็จริงๆก็แบบขอบคุณแบบทั้งพี่ๆนักข่าวขอบคุณแฟนคลับเจมอะไรอย่างเงี้ยคืออย่างที่บอกว่ากว่ากว่าที่จะถึงวันเนี้ยเราก็ไม่ได้คาดคิดด้วยซ้ำว่าเราจะมีวันนี้เราในการโบรกันเราแทบจะไม่ได้พูดถึง แบบอนาคตอันยาวไกลในถึงัแต่งงานเลยด้วยซ้ำเพราะเราแบบค่อนข้างที่จะแบบเออมันไม่รอดหรอก๋ยวาันก็เลิกกันอะไรอย่างเงี้ยแต่พอทุกอย่างมันผ่านไปออคนรอบข้างหรือแม้กระทั่งแฟนคลับที่แบบเหมือนจานวนเยอะขึ้นมากๆที่เขายอมรับในตัวเราเราก็ต้องแบบเออขอบคุณเขาที่เขาให้โอกาสเราเจอได้เป็นตัวของตัวเองในแบบที่เขาก็รักเราอะไรอย่างเงี้ย อักสันมากเพราะว่าตื่นเต้นยิ้มเยอะแบบตากกระตุกเนี่ยเราไม่ควรไปชงให้เขาอะจริงๆก็แบบถอะแล้วก็ก็ไม่ก็ไม่จริงก็ไม่ชินแต่ว่าเราก็ดีใจเหมือนเหมือนแบบมันไม่เคยมีอย่างเงี้ยเราเท่าเราเวลาที่เขาเดินเข้ามาก็ถือว่าเขาก็ยอมรับเรามากขึ้นแล้วแหละอะไรก็ดีใจดีใจกับเขาด้วยเพราะว่าอยากให้เขา สบายใจในเรื่องของเรามากขึ้นเพราะตอนนี้ค็สบายใจทุกอย่างรอยะทุอย่างรอบตัวสบายใจหมดเหลือเนี่ยเดี๋ยวดูไปก่อนท้องป่ะเป็นการมตะมัท้องอะไรวันเนี้ย